สวัสดีครับอ่ะอ่ะอย่าเพิ่งตัดสินใจปิดวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้อาจจะยาวประมาณสักแปดนาทีนะครับ แต่ผมอยากให้คุณตั้งใจดูมันให้จบ เพราะวิดีโอนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปเลย เมื่อเราทำความรู้จักกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมีคำถามจะมาถามคุณครับ ไม่โกหกตัวเองนะครับ คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่ใช่หรือไม่ครับ หนึ่ง คุณเบื่อกับงานเดิมๆ ชีวิตเดิมๆ ที่ต้องทนทำอยู่ทุกวันใช่ไหมครับ สอง เคยคิดไหมครับว่าเมื่อไหร่เราจะรวยสักทีต้องใช้เวลากี่วันกี่เดือนและกี่ปีครับ และสามครับ คุณเบื่อที่จะต้องมานั่งทำตามความฝันให้กับคนอื่นอีกแล้วใช่หรือไม่ครับ สี่ครับ สุดท้ายคุณอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมใช่หรือไม่ครับ ถ้าคำตอบของคุณคือใช่นะครับ มาดูผลลัพธ์ของผมครับ นี่คือตัวอย่างรายได้นะครับ ที่หักภาษีแล้วถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เป็นรายได้จากการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ของผมนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทใน ยี่สิบเจ็ด วันของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ เป็นรายได้ที่หักภาษีแล้วถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ รายได้ของเดือนเมษาเดือนล่าสุดเลยนะครับ สิบสอง วัน หนึ่งแสนเก้าร้อยสิบสามบาทจุดห้าสิบสตางค์นะครับ หักภาษีแล้วถูกต้องตามกฎหมายอีกเช่นกันครับ สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อให้คุณเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้ต้องการจะบอกว่าผมเก่ง แต่ผมกำลังจะบอกว่าทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ แต่สิ่งที่มันไม่เคยเปลี่ยนคือความคิดของคุณครับ สมัยก่อนผมไม่เถียง พ่อแม่ของใครหลายๆคนอาจจะสอนว่าให้เรียนเก่งๆ จบมาจะได้หางานดีๆทำถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ทุกวันนี้คำพูดเหล่านั้นหรือสูตรสำเร็จเหล่านั้นนะครับ มันใช้ไม่ได้แล้วครับ เพราะโลกมันเปลี่ยนไปทุกวินาที ความรู้ที่คุณเรียนมาตลอด สี่ ปีนะครับ มันจะล้าหลังทันทีตั้งแต่วันแรกที่คุณก้าวเท้าออกจากรั้วมหาลัย เพราะคุณไม่ได้แข่งกับเพื่อนรุ่นเดียวที่เรียนมาด้วยกัน แต่คุณต้องแข่งกับรุ่นพี่ที่ตกงานปีที่แล้วด้วย ใช่ไหมครับ คราวนี้คุณอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผมทำได้อย่างไร สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้เมื่อคุณลงทะเบียนในแบบฟอร์มที่ผมได้เตรียมเอาไว้ เพียงแค่คุณลงชื่อนะครับ บวกนามสกุลของคุณที่เป็นชื่อจริงแล้วก็นามสกุลจริงๆของคุณ รวมไปถึงอีเมลที่คุณใช้อยู่เป็นประจำ หนึ่งนะครับ คุณจะได้สุดยอดบทเรียนที่ผมไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน จะถูกส่งตรงหาคุณทางอีเมลวันละหนึ่งฉบับ อย่าพลาดนะครับ ที่จะเปิดอ่านมันทุกวัน เพราะว่าอีเมลเหล่านี้นะครับ บทเรียนเหล่านี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปเลย สอง ผมจะเฉลยวิธีบวกเครื่องมือที่ผมใช้ในการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์จนประสบความสำเร็จตามผลลัพธ์ที่คุณได้เห็น และผมจะเปิดโอกาสให้คุณเข้ามาเรียนรู้วิธีบวกเครื่องมือที่ผมใช้ด้วยครับ สาม นะครับ ผมจะให้คุณเป็นหนึ่งในรายชื่อ วี ไอ พี ของผม หลังจากนี้ผมมีข่าวสารหรือมีเทคนิคดีๆ หรือมีบทความดีๆ ผมจะส่งตรงหาคุณเป็นคนแรก ถ้าคุณตัดสินใจลงทะเบียนในแบบฟอร์มที่ผมได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ ลงเลยครับ แต่ผมย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคนที่จะลงทะเบียนในแบบฟอร์มที่ผมได้จัดเตรียมไว้ได้นะครับ ผมไม่ต้องการบุคคลอยู่สามประเภทครับ หนึ่ง ผู้ที่อยากรวยทางลัดรวยเร็วและรอผลพลอยได้จากผู้อื่น สอง ผู้ที่อยากรวยแต่ไม่อยากทำงานครับ ผมขอทำความเข้าใจสักนิดนะครับว่าบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรสบายก่อนและสบายทีหลัง มีแต่ลำบากไปหาสบาย เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณอยากจะเข้ามาสบาย ผมแนะนำวิธีที่อยากจะรวยง่ายๆนะครับ แบบไม่ต้องทำอะไร สามวิธีครับ หนึ่ง รอมรดกจากคุณพ่อคุณแม่ครับ ถ้าบ้านคุณรวยอยู่แล้ว สอง ครับ ซื้อหวยครับ แล้วรอลุ้นเอางวดที่หนึ่งกับงวดที่สิบหกครับ ถ้าไม่ถูกก็รอลุ้นใหม่งวดหน้าครับ สาม ครับ กินอิชิตันครับ แล้วส่งฝาชิงเงินล้านครับ ไม่ก็ชิงปอร์เช่ครับ และสุดท้ายนะครับ ข้อที่สาม ผมไม่ต้องการผู้ที่ชอบทำแต่สิ่งเดิมๆ และไม่กล้าลงทุนให้กับสิ่งใหม่ๆ และก็ได้แต่ผลลัพธ์เดิมๆครับ ในโลกใบนี้นะครับ ทำ X ก็ได้ X ครับ ไม่มีหรอกครับ ทำ X แล้วได้ Y วันนี้คุณทำยังไง อนาคตคุณก็จะได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนแปลงวิธีการสร้างรายได้ในอนาคต ก็ต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการสร้างรายได้ในวันนี้ก่อนครับ ตามผลลัพธ์ที่ผมให้คุณดูไปก่อนหน้านี้ ว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ แต่สิ่งที่มันไม่เคยเปลี่ยนคือความคิดเรา คุณเคยคิดไหมครับว่าทำไมวันนี้เราจะต้องใช้ชีวิตเป็นแพลตฟอร์มเดียวเหมือนกับคนอื่น ตั้งใจเรียน จบไปหางานดีๆทำ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมครับ ทำงาน ทำงานเสร็จก็แต่งงาน แต่งงานเสร็จก็มีลูก มีลูกเสร็จก็ตาย เอาเงินที่ตัวเองเก็บมาตลอด หกสิบ ปี เอาไปใช้จ่าย รักษาตัวเองแล้วก็ตายในโรงพยาบาลอย่างไร้ค่า นั่นมันคือแพลตฟอร์มที่คนทั่วไปเขาใช้กันครับ ทำงานมาแทบตายแต่ไม่ได้ใช้เงิน เพราะฉะนั้นเปลี่ยนความคิดไปเลยครับ เพราะผมจะมาสอนให้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจครับ ผมหวังว่าหลังจากที่คุณได้ลงทะเบียนรับเนื้อหาดีๆจากผมแล้ว เราคงจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันนะครับ จำเอาไว้ว่าโอกาสก็เหมือนไอติม ถ้าวันนี้คุณไม่กินมันก็ละลายครับ สวัสดีครับ